สวัสดีครับนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะเพื่อความเหมาะสมวันนี้ทั้ง 4 คู่หงแดงมองว่านิ่งวันนี้มาพร้อมเรทราคาต่อรองล่าสุดเรทเนี่ยออกเมื่อประมาณ 11:20 น.ของวันศุกร์ที่ผ่านมาพานพงษ์เจริญศรีนะส่งเรทอัปเดตมาหงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทเรทนี่ออกจากฐานข้อมูลจริงนะเป็นมุมมองของกูรูเกาจิ้งมองมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมเขามองไปในทิศทางใดเดี๋ยวหงแดงจะวิเคราะห์ให้ฟังชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่คู่หนึ่งนะถือว่าเป็นคู่หนึ่งปรับเปลี่ยนชัดชัยน้อยลักกี้บันเทิงวันนี้ปะทะขุนโด่งสอแสนรัก125ชัดชัยน้อยเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นเข้าออกรวดเร็วขณะที่ขุนโด่งเนี่ยเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหมัดขวาดีมากๆในเนี่ยขอบอกว่าเยี่ยมยอดเป็นมวยขาแรกขาลุยเลทเปิดนะเลทเปิดชัดชัยน้อยลักกี้บันเทิงต่อ 5-4 มวยคู่นี้กูรูเกาจิ้งเขามองว่าชัดชัยน้อยนี่เป็นมวยในรายการความพร้อมของชัดชัยน้อยดูดีกว่าเรทขึ้นมาต่อ 5-4 มวยคู่นี้นะวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ชัดชัยน้อยให้ไปอยู่ ไปที่มวยในรายการนะซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรภายใต้การดูแลของพี่แขกเลทเปิดต่อ 5-4 นี่ขอบอกว่าเป็นเรทที่น่าต่อมากๆชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังวันนี้ปะทะทองพยัคฆ์จอมโหดศิษย์หลวงพี่น้ำฝน123เรทเปิดนะเรทเปิดเสมอสิงห์ต่อ 5-4 กูรูก็จิ้งก็มองไปว่าเสมอสิงห์เนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยขวาเข้าออกรวดเร็วอาวุธยาวๆโดยเฉพาะแข้งขวานี่ออกได้ดีมากๆระยะประชิดนี่มีศอกรวดเร็วขณะที่ทองพยัคฆ์เนี่ยทองพยัคฆ์ไฟเตอร์เปิดเกมนะแข้งซ้ายหน้าจัดจ้านแข้งขวานี่หนักแรงอาวุธเนี่ยหนักแรงทุกดอกมวยคู่นี้เรทเปิดเสมอสิงห์ต่อ 5-4 วันนี้หงแดงให้รองไปที่ทองพยัคฆ์มองว่าทองพยัคฆ์เนี่ยหนักแรงทุกลูกขาแลกขาลุยเปิดเกมที่สำคัญหัวจิตหัวใจนี่ดูดีมากๆวันนี้เรทเปิดเสมอสิงห์ต่อ 5-4 มวยคู่นี้สวนรองไปที่ทองพยัคฆ์จอมโหดศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหงแดงมองว่ามีโอกาสถือว่ามีโอกาสมากๆที่จะเป็นมวยสายต่ำก็ได้ลุ้นนับน็อกลุ้นชนะคะแนนก็ได้วันนี้อิงไปที่ทองพยัคฆ์เก๋าเกมกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง สนุกเลทเปิดเสมอสิงห์ต่อ 5-4 ให้รองไปที่ทองพยัคฆ์หัวจิตหัวใจเยี่ยมมากๆชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกถือว่าเป็นมวยใหญ่นะวันนี้ยอดเสกสรรรถสวยจากเจ็ดสายพริ้วเจอกับยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย132ยอดเสกสรรเนี่ยครบเครื่องนะเป็นมวยขวาจากอุบลนะ แข้งขวาหมัดขวาสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ขวางหน้าแทงพริ้วอ่ะเป็นมวยวงนอกจังหวะ2จังหวะ3แข้งขวานี่ออกได้ดีมากๆขณะที่ยอดเพชรเนี่ยยอดเพชรขวานะแข้งขวาหมัดขวาในถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นนักสู้สรีระรูปร่างดีเลทเปิดนะเลทเปิดยอดเพชรต่อ19มวยคู่นี้นะสวนรองไปที่ยอดเสกสรรซื้อไปที่จังหวะฝีมือซื้อไปที่สมองมวย IQ มวยพริ้วนะถีบซ้ายวางขวาถีบขวาวางซ้ายขวางหน้าแทงขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอกมวยฝีมือดีวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยเบียดเบียดเลทเปิดยอดเพชรต่อ19วันนี้ให้รองไปที่ยอดเสกสรรรถสวยจากเจนโอ้โหนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยนหงแดงอัปเดตข้อมูลพร้อมเรทส่งเสิร์ฟตรงถึง FC ชอบนะกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่คู่เอก ขอบอกว่าเป็นคู่เอกที่น่าดูอีกคู่หนึ่งพันศักดิ์ววันทวีวันนี้เจอกับพลังบุญแอดสันป่าตอง 128 มวยคู่นี้นะพันศักดิ์เคยชนะ พลังบุญที่จังหวัดเชียงใหม่นะวันนั้นขาดลอยวันนี้มาชกเป็นคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีพันศักดิ์เนี่ยเรทเปิดนะเสมอพันศักดิ์พันศักดิ์เนี่ย23นักสู้จากชัยภูมิซ้อมอยู่เพชรเกตเพชรพลังบุญแอดสันป่าตอง24จากฮอดเชียงใหม่นะซ้อมอยู่วอสันใต้ ขวาด้วยกันทั้งคู่นะเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวระยะประชิดเนี่ยศอกขณะที่ในเหนียวแน่นพอๆกันมวยคู่นี้เรทเปิดเสมอพันศักดิ์มองว่าพันศักดิ์นี่นะ3ฟอร์มล่าสุดดูดีมากๆชกวันก็ดีชกมวยไทยในรูปแบบ5ยกก็ดูดีขณะที่พลังบุญแอดสันป่าตองวันนี้นะมีติปนะถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยป๋าแอดสันป่าตองนะอัดฉีด 100,000 บาทวันนี้มีติปหลังชกนะถ้าชนะเอาไปเลย100,000ป๋าแอดสันป่าตองบอกมา พลังบุญเนี่ยนะล่าสุดนี่ชนะซาเวียสอเดชพันธ์โอ้โหวันนั้นสู้กันมันส่วนก่อนหน้านั้นแพ้เมาคีวอจากวุฒิโอ้โหวันนั้นสู้ในไม่ได้มวยคู่นี้วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่พันศักดิ์ววันทวีซื้อไปที่นะซื้อไปที่ฟอร์มฮิตฮอตหนักแรงแล้วที่สำคัญในวันนี้ดูว่าเหลื่อมกว่านิดๆวันนี้พันศักดิ์นะจะเบียดเฉือนชนะพลังบุญแอดสันป่าตอง เบียดเบียดนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงชอบไปที่มวยในรายการนะซ้อมรอรายการถือว่าซ้อมเพชรเกียรติเพชรภายใต้การดูแลของบางแขกนี่ไม่ธรรมดาวันนี้มองว่าฉัตรชัยน้อยเนี่ยพร้อมกว่าเลทเปิด ฉัตรชัยน้อยต่อ 5-4 คู่หนึ่งชอบหนึ่งให้อิงไปที่ฉัตรชัยน้อยส่วนชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่พันศักดิ์ววันทวีนะชอบไปที่ครบเครื่องในมองว่าเหลื่อมกว่าวันนี้จะเบียดบทเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างพลังบุญแอดสันป่าตองเบียดเบียดเลดเปิดนะเสมอพันศักดิ์วันนี้ชอบสองให้อยู่ไปที่พันศักดิ์ส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่ลูกหนักแรงนะของทองพยัคฆ์ จอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนเลดเปิดเสมอสิงห์ต่อ 5-4 วันนี้สวนรองไปที่ทองพยัคฆ์ชอบลูกหนักแรงหัวจิตหัวใจดีมากๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเบียดเบียดเลดเปิดเสมอสิงห์ต่อ 5-4 ชอบ3ให้รองไปที่ทองพยัคฆ์ส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือหลากหลาย ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกจอมเก่ารุ่นพี่อย่าง ยอดเพชรพอเจริญแพทย์เลดเปิดนะยอดเพชรต่อ19วันนี้ชอบ4ให้สวนรองไปที่ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตวันนี้จะอาศัยฝีมือจังหวะรวดเร็วกว่านะจะเบียดเฉือนชนะยอดเพชรเพราะเพชรพรหมคุณมวยไทยสนุกนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่22 ธันวาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพร FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ